ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าสี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ในบางครั้งการที่เราดูคนผิด อาจจะเป็นเพราะเราใจดีมากเกินไป ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ในบางครั้งการที่เราจำยอม มันก็ไม่ใช่เพราะไร้เหตุผลเสมอไปครับ แต่ก็อาจจะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากที่จะไปโต้แย้งเอาชนะ และชื่อว่าใจของคนนั้น มันก็ยากที่จะยังได้โดยแท้ครับ แต่ไม่ว่าอย่างไร เราก็ยังจะคงความดีงามเอาไว้ จะต้องไม่เสียใจ เพราะก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่เสมอครับว่า ถ้าใจคนงามแล้ว โลกก็งามไปด้วย ปล่อยให้กาลเวลานั้นได้พิสูจน์ทุกอย่าง และทุกอย่างก็จะอธิบายน้ำใจของคน น้ำไม่ยัง เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ครับ ว่าตื้นลึกมากน้อยเพียงใด และชื่อว่าคนเรานี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราไม่คบก็ไม่อาจจะรู้ดีชั่วได้ ในโลกใบนี้นั้น ก็มีเพียงแต่กาลเวลาเท่านั้นแหละครับ ที่ไม่หลอกลวง กาลเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ทุกอย่างว่าอะไรจริง อะไรที่มันลวง และกับการที่จะดูคนนั้น ก็ไม่อยากจะให้ดูเพียงแค่ดูด้วยตาครับ ก็เพราะมันอาจจะดูผิดได้ง่าย และการฟังเพียงแค่หูนั้นก็ไม่ควรอย่างยิ่งครับ ก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่คำเท็จ ก็มีเพียงแต่การอาศัยเวลาเท่านั้นล่ะครับที่จะสามารถสัมผัสได้ด้วยใจ สิ่งที่จริงมันจะลวงไม่ได้ สิ่งที่ลวงมันก็ไม่อาจจะเป็นจริงได้เช่นกันครับ กาลเวลานั้นเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะสามารถจะพิสูจน์ใจคนและยังเป็นประจักษ์พยานในนิสัยของคนได้เห็นถึงความจริงได้เปิดโปงความลวง ว่าใครที่เป็นคนจริงใครที่เป็นคนหลอกลวง ในบางครั้งเราก็อาจจะเริ่มต้นที่การอยากช่วยแต่สุดท้ายความซวยมันก็อาจจะมาเยือนก็ได้ครับ ก็เพราะว่าบางคนในเวลาที่เขาเดือดร้อนมากๆเราก็ให้ความช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่แต่พอเมื่อถึงเวลาของเรา ที่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากเขาบ้าง เขาก็กลับทำอย่างครึ่งๆกลางๆทางทำที่สามารถจะทำได้ดีกว่านี้แต่ก็นั่นล่ะครับมันก็เป็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่ง เพราะคนเราหลายๆคนนั้น เขาก็ล้วนแล้วแต่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองก่อนเสมอและการที่เราจะเป็นคนดีนั้นก็ต้องเป็นคนดีให้พอเหมาะพอควรดีแบบให้ทันโลกและทันคนด้วยครับ ในบางครั้งการที่เราเป็นคนดีมากจนเกินไปใครๆเขาก็จะไม่เกรงใจเอาครับ มีหนำซ้ำเขาก็ยังจะเอาเปรียบเราอยู่เสมออีกด้วย การที่เราทำดีเกินไป มันก็อาจจะทำให้ใครต่อใครเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเลยครับและก็ยังไม่เห็นถึงความสำคัญในสิ่งที่เราได้พยายามที่จะทำให้กับเขา แต่ในทางกลับกันนั้นก็กลับเห็นว่าเราเป็นคนโง่ที่ยอมที่จะเสียเปรียบคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าจะถามว่าจะต้องเป็นคนดีในระดับไหนถึงจะได้ชื่อว่าดีเกินไป ก็มีให้ได้พิจารณากันดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือเจ็บแล้วไม่จำให้อภัยทุกคนได้เสมอ และการที่เราให้อภัยทุกคนตลอดเวลาไม่เคยที่จะจดจำความผิดที่เขาได้เคยกระทำกับเราเลยถูกเขาทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งกับบางคนนั้นเขาก็มองเหมือนกับว่าเราไม่เข็ดหลาบก็จึงถูกเขาหลอกแล้วหลอกอีก เที่ยวเอาเปรียบแล้วเอาเปรียบอีกก็เหมือนกับคนโง่ที่ไม่เรียนรู้ชีวิตก็เพราะว่าดีมากจนเกินไป และอะไรที่มันมากเกินพอดีก็คือมันไม่ดีนั่นแหละครับ สอง เสียสละมากเกินไป การที่เราเห็นแก่คนอื่นมากเกินไป ช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปจนได้ลืมที่จะรักตัวเอง ลืมที่จะดูแลตัวเองหรือแม้แต่จะยอมติดคุกแทนคนอื่น ที่เขาได้กระทำผิดหรือยอมที่จะรับโทษเสียเองเพื่อที่จะให้คนอื่นรอด หรือให้เขามากเกินไปจนตัวเองไม่เหลืออะไรเลย ดีแบบนี้ก็ดีเหมือนกับพระโพธิสัตว์ครับแต่ที่ไม่เหมือนกันนั้นก็คือเราดีโดยการไปให้ท้ายคนผิด และก็ไม่ก่อประโยชน์ที่เกื้อกูลแก่ใคร ก็มีแต่จะต้องพบเจอกับความทุกข์และความลำบากเพียงเท่านั้นครับ และสุดท้าย ข้อที่สาม แม้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ก็ยังเอาแต่ขอโทษ การที่เราเป็นฝ่ายยอมรับผิดเสียเอง ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด มันก็มีแต่จะเป็นการทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เกิดความเลิง ลืมตัว ไม่สำนึกในความผิดของตนเองครับ และก็จะทำให้เขาเอาแต่โทษคนอื่นอยู่เสมอ และการที่เราเป็นคนดีมากจนเกินไป โดยที่ขาดปัญญาด้วยแล้ว การทำดีมากเกินไปนั้น มันก็ย่อมจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนที่นำมาสู่ตัวของเราเองครับ มิหนำซ้ำก็ยังเป็นการส่งเสริมให้คนอื่นได้ใจ และก็ชอบเอารัดเอาเปรียบต่อไปเรื่อยๆอีกด้วยครับ ก็อยากที่จะขอให้เราเป็นคนดีในแบบที่จะต้องรักตัวเองก่อน จะทำดีอย่างไร ก็อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน และก็ควรจะทำดีให้ถูกคนด้วยครับ ก็อยากที่จะให้เราได้ทำดีจริงๆ กับคนที่เขารู้สำนึกในความดีของคนอื่น ก็หากว่าคนไหนที่เขาไม่สำนึก ไม่เคยที่จะจดจำความดีของคนอื่น เราก็จงเลิกทำดีกับเขาเสียเถิดครับ ก็ไม่ใช่ว่าการทำดีกับคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่หากว่าทำผิดคนแล้ว มันก็อาจจะเป็นการไปส่งเสริม หรือเป็นการให้ท้ายเขาได้ทำแต่ในสิ่งที่ผิดๆก็ได้ครับ การที่เราไปทำดีกับคนที่เรารู้ว่าเขาดีอยู่แล้ว มันก็ดีกว่าไปเสียเวลากับคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ จริงไหมล่ะครับ ก็ขอให้ได้เชื่อมั่นมั่นคงในคุณงามความดี ได้เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมเพิ่มเติมกันในอีกสักหัวข้อหนึ่งนะครับ ในหัวข้อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่อาจจะเป็นคนใกล้ชิดของเรา ท่านผู้ฟังครับ ชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรของเรานั้น ก็มีสิทธิ์ที่สามารถจะเป็นได้กับคนใกล้ตัวของเราแทบจะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อแม่ลูก ญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นญาติทั้งหลาย เพื่อนที่คบหากันมานาน คนที่อาจจะเคยช่วยเหลือเรา หรือก็อาจจะเป็นคนที่เราเคยช่วยเหลือเขา คนที่เราโกรธ คนที่เราเกลียด ที่อาฆาตผูกจองเวรพยาบาท แม้กระทั่งคนที่ทำให้เราหลงรัก ก็ล้วนแล้วแต่มีสิทธิ์เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราได้แทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดฝ่ายใด จะเป็นญาติพี่น้อง เป็นคนรู้จัก เขาก็อาจจะเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราตั้งแต่อดีตชาติ ทั้งยังสามารถจะเริ่มผูกเวรเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ครับ ก็ถ้าเราเกิดไปโกรธ ไปเกลียด หรือมีคนที่เราไปทำให้เขาเกิดความไม่พอใจ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นผูกเวรเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันได้ ในปัจจุบันชาตินี้แหละครับ พอได้เป็นเช่นนั้นแล้วก็จองเวรกันไม่หยุด พอตายแล้วก็ยังจองเวรต่อกันและกันต่อไปอีก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกโกรธ รู้สึกเกลียด รู้สึกว่ามีความโมโหมาก จนอยากที่จะคิดไม่ดีกับเขา อาจถึงขั้นร้ายแรง ถึงขนาดที่อยากจะให้เขาตายไปเลย นั่นแหละครับ ก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ผูกเวรภัยต่อกัน หากว่าเราอยากที่จะหยุด อยากที่จะพอ ตัวเราเองนี่แหละครับ ที่จะต้องหยุดก่อน ก็โดยการตั้งสัจจะอธิษฐาน หลังจากที่ได้ทำบุญ หรือจะเป็นตอนนั่งสมาธิ ก็ให้ใจของเราเป็นกุศลเสียก่อน จากนั้นก็จึงตั้งจิตอธิษฐานว่าอะไรในอดีตเราก็ไม่ขอจองเวร เราก็จะขอหยุดในชาติปัจจุบัน หยุดอยู่ที่เราไม่ก่อเวร เราก็ขอให้อภัยต่อเขา และเราก็ปลดปล่อยใจของเราให้เป็นอิสระ ขออโหสิกรรม ขอเลิกแล้วต่อกันให้หมดสิ้น ขอให้เขาพบผ่านแต่ความสุข อย่าได้มีเวรภัยต่อกันอีก และการขอให้คนอื่นก่อน การให้อภัยต่อคนอื่นก่อนนั้น ตัวของเราเองก็ยิ่งจะได้ครับ เราได้ให้เมตตา เราก็ยิ่งมีเมตตา ให้ความสุข ตัวเราก็ยิ่งมีความสุข เวลาที่เราโกรธ ถ้าเรามีสติกันสักหน่อย ก็ขอให้ได้ถามกับตนเองว่า โกรธเพราะอะไร แทนที่จะคิดหาทางระบายความโกรธ หรือว่าจะไปคิดวิธีเล่นงานแก้แค้นคนที่ทำให้เราโกรธ ก็ลองมาหาเหตุผล คิดหาต้นตอของความโกรธจะดีกว่าครับ ในบางทีมันก็อาจจะช่วยทำให้เรารู้จักกับตนเองมากขึ้นก็ได้ครับ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ก็ทรงได้แสดงทางไปนรก ทางไปสวรรค์ ทางไปพรหมโลก กระทั่งทางไปพระนิพพาน พระองค์ก็ทรงได้บอกเอาไว้หมดแล้ว ว่าให้วางกายให้เป็นสุจริต วาจาให้บริสุทธิ์ ใจให้บริสุทธิ์ นี่ก็คือทางไปสวรรค์ ทางมามนุษย์ ทางไปพระนิพพานก็ให้บริสุทธิ์อย่างนี้ ในส่วนของทางไปนรกนั้น เรียกว่าทุจริตนั้นทางกาย ทางวาจา และทางใจ การทำทุจริตทั้งสามทาง อันนี้ก็คือทางไปนรก เมื่อเราได้เว้นเสีย ไม่ไปแล้ว เมื่อได้รู้จักแล้ว เราก็จะไปแต่ในทางที่มันราบรื่น ทางที่มันสบาย ก็คือการเดิน ก็คือทางกายวาจาใจนั่นแหละครับ ผู้ที่จะเที่ยวเอาภพชาตินับกับนับกันไม่ได้ ตั้งแต่โลกเป็นโลกมานี้ ก็คือดวงจิตของเรานี่เอง ดวงจิตของเรานี่เองที่เป็นผู้ก่อกรรมก่อเวร ก่อแล้วก่อเล่า มันก็ไม่เบื่อสักที ก็คือดวงจิตดวงเดียวนี่แหละครับ และก็เพราะเหตุนั้น เราก็จึงจำต้องมาอบรมจิตใจของเราให้ดี ให้ใจของเรารู้เสียว่าใจนี่แหละเป็นผู้หลงจนนับภพนับชาติไม่ได้ ทั้งภพน้อยภพใหญ่ เที่ยวอยู่ในสังสารวัฏในวัฏจักรนี้ ก็จึงให้เข้าใจเสียว่าเจ้ากรรมนายเวรก็คือใจของเรา ตัวกรรมก็คือใจของเรา ดวงใจอันเดียว วิญญาณอันเดียวก็เป็นตัวกรรม เมื่อเราได้แต่งกรรมเองเสียแล้ว ก็จึงต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ทีนี้มันก็ไม่เลิก และเมื่อเราได้รู้จักแล้ว เราก็จะต้องควบคุมใจ แนะนำสั่งสอนใจ ทำใจของเราให้ผ่องแผ้ว ว่าเอาย่อๆก็คือการควบคุมจิตใจของเรานี่แหละครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อย่าปล่อยให้ความกลัวนำทางชีวิตของเรา ท่านผู้ฟังครับ และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาและก็เข้าใจกันได้ดีครับ ว่าความกลัวนั้นมันก็คือสิ่งธรรมดา เป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ เป็นพื้นฐานในการดำรงอยู่ของชีวิต ในการแข่งแย่งแข่งขัน ก็คือสัญชาตญาณในการรักษาชีวิตให้รอด มันก็ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ตั้งแต่เรายังไม่ได้ลืมตาดูโลก และเราก็มักที่จะปล่อยให้แรงกดดันขั้นพื้นฐานนี้ทำงาน โดยที่เราก็ขาดความยั้งคิด ก็เพราะว่าขาดสติในการควบคุม ต้องการจะเป็นที่รัก ต้องการที่ยอมรับ ต้องการประสบความสำเร็จ ต้องการไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ โลดแล่นตะบึงไปข้างหน้า โดยที่ใช้แรงผลักดันขั้นพื้นฐานเป็นหลัก กระทั่งใช้แรงผลักดันทางสังคมและคนรอบข้างเป็นตัวกระตุ้น ก็เพราะว่าความกลัวนั้นมันก็ได้ผลักดันให้เราทำทุกอย่าง ก็กลัวว่าจะตกงาน กลัวว่าจะหางานไม่ได้ กลัวว่าจะอดตาย กลัวว่าจะไม่มีเงินเลี้ยงลูก กระทั่งกลัวว่าจะรวยไม่ทันคนอื่น ก็จึงทำให้เป็นเหตุที่ต้องแข่งแย่งแข่งขัน เร่งรีบร้อนลนกระวนกระวาย รักตัวกลัวตาย ก็จนทำให้เราขาดความสงบสุขในชีวิต ก็อยากที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ลองนึกดูให้ดีๆครับว่า เราได้เคยหยุดถามกับตนเองสักนิดกันไหม ว่าที่เรากดดันตนเอง เร่งรีบไม่คิดชีวิต จนทำให้ความรื่นรมในชีวิตหายไป เพื่อตะบึงไปข้างหน้ามากไปหรือเปล่า ก็ขอให้ได้ช้าลงกันอีกสักนิดครับ แล้วก็ลองใช้สตินำทางกันดูครับ และเมื่อเราได้ลองใช้สติกันดูแล้ว ก็อยากที่จะขอให้ทุกท่านได้พิจารณาให้เห็นถึงความจริงของความกลัวตามแต่ละข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ความกลัวเป็นตัวขัดขวางศักยภาพการทำงานของจิตอย่างรุนแรง ก็เพราะว่าความกลัวนั้นก็เป็นบ่อเกิดของความวิตกกังวล ซึ่งก็สามารถจะทำลายทั้งสุขภาพกายและใจ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่กลัวแล้ว เราก็จะสามารถทำอะไรอีกหลายอย่างได้อย่างมากมายมหาศาลครับ ข้อที่สอง ความกลัวจะสัมพันธ์กับระดับของการขาดสติ ยิ่งในเวลาที่เราเกิดความกลัวมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งขาดสติมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งขาดสติมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เกิดความกลัวเกินกว่าเหตุ ฉะนั้นผู้ที่ได้หมั่นฝึกเจริญสติอยู่เสมอ ก็จะทำให้ความกลัวหายไปโดยอัตโนมัติครับ ข้อที่สาม ความกลัวทำให้เรามองเห็นปัญหาว่ามันยุ่งยากเกินความเป็นจริง ในบางครั้งทั้งที่จริงแล้วปัญหานั้นมันก็อาจจะไม่ได้ยากเย็นเกินไป หรือก็อาจจะไม่ได้หนักหนาสาหัสเหมือนตอนที่รู้สึกกลัวก็ได้ครับ ข้อที่สี่ เหตุที่คนเราเกิดความกลัวก็เพราะความไม่เข้าใจเหตุและผลของความเป็นจริง ก็อย่างเช่นคนที่กลัวผีในความมืด หากว่าเปิดไฟให้มันสว่าง หากว่ามองเห็นว่ามันไม่มีผี มันก็จะไม่เกิดความกลัวแล้ว ความกลัวในลักษณะนี้นั้น ก็มักที่จะเกิดจากการไม่หาเหตุและผลในความกลัวนั้น ข้อที่ห้า วิธีเอาชนะความกลัว ก็คือให้มองไปถึงสาเหตุ แล้วก็ใช้ความคิดวิเคราะห์บ่อยๆ ก็จะรู้เหตุและผล แล้วความกลัวนี้มันก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปครับ ข้อที่หก ความกลัวมีผลต่อบุคลิกภาพและชีวิต ก็เพราะว่าคนที่ขี้กลัวนั้น จิตใจก็มักจะหวั่นไหวได้ง่าย มักจะเชื่อถือโชคลาง ก็ทำให้ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตนเอง ข้อที่เจ็ด ความกลัวจัดเป็นความคิดลบอย่างหนึ่ง ก็เมื่อเราเกิดความกลัวบ่อยๆ ก็จะทำให้เราจินตนาการเห็นภาพที่เลวร้ายที่สุด และจิตใต้สำนึกของเรา มันก็จะบันทึกภาพนั้นเอาไว้ ก็ไม่แน่ว่าภาพแห่งความรู้สึกที่ชัดเจนนั้น มันก็อาจจะเหนี่ยวนำให้เหตุการณ์ที่กลัวนั้นเกิดขึ้นจริงก็ได้ครับ ข้อที่แปด ความกลัวมีพลังที่สูงกว่าความโกรธ ก็เพราะว่ามันจะซึมลึกอยู่นาน บางคนนั้นก็อาจจะกลัวในบางสิ่งบางอย่างไปตลอดชีวิต แต่ทว่าความโกรธนั้นมันก็จะหายไปภายในเวลาไม่นานนัก ข้อที่เก้า อย่ากลัวเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต ก็ขอให้เราได้อยู่กับปัจจุบัน แล้วทำในวันนี้ให้มันดีที่สุด และพรุ่งนี้ก็จะดูแลตัวของมันเองครับ ก็ขอให้ได้ลองจินตนาการดูครับว่าเราจะสามารถไปไกลได้มากแค่ไหน หากว่าเราปราศจากความกลัวที่มาครอบงำเราเอาไว้ ก็อย่าได้ปล่อยให้ความกลัวเป็นตัวชี้นำชีวิตของเราครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะแยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ